สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันเลขดับตะวันเลขเด่น EP ที่ 5 ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 68 ซึ่งในงวดนี้สลากรัฐบาลจะออกตรงกับวันเสาร์ สำหรับคลิปนี้เป็นเลขดับบนเลขดับล่างเลขดับตามหลัก ของแอดบ้านนี้มีรักล้วนๆขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา ท่านใดที่ได้รับชมแต่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ มารับชมหน้าแรก ซึ่งเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น จะให้เลขดับหลักร้อยบนมา2ตัวเป็นสูตรของไก่แจ้ ของแอดบ้านนี้มีรัก ดูใน3งวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดให้1กับ3ดับร้อยบน6มาอยู่ร้อยบนดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้2กับ4ดับร้อยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น เป็นเลขที่ไม่นำมาที่หลักร้อยบน จะมี2สูตรด้วยกันนะครับ สูตรใบดำและสูตรใบเขียว งวดที่ผ่านมาให้3และ9ดับที่หลักร้อยบน สามารถดับผ่านได้ทั้ง2สูตร ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ดับหลักร้อยบนผ่านได้ทุกงวดทั้ง2สูตรนะครับ สำหรับคนนี้ให้3กับ1ดับร้อยบนเท่านั้น ใบดำให้3ดับร้อย ใบเขียวให้1ดับร้อยนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลักร้อยบนอีก4สูตรด้วยกัน เป็นเลขที่ไม่น่ามาที่หลักร้อยบน ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ดับผ่านได้ทั้ง4สูตรด้วยกัน งวดล่าสุดให้3 4 8 9ดับร้อยบน6มาอยู่ร้อยบนสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้ให้ 0156 ให้ 0156 ดับร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน7สูตร รอบนี้มาดูเลขดับหลัก10บนเท่านั้น ซึ่งเลขดับหลัก10บนจะมีทั้งหมด4สูตรด้วยกัน สูตรนี้เป็นสูตรแรก เป็นสูตรของน้องอ่างบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาให้4ดับ10บน 9มาอยู่10บนดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด9งวดติด สำหรับงวดนี้สูตรน้องอ่างให้0ดับ10บนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนเท่านั้น ซึ่งเป็นสูตรที่2เป็นสูตรของปาคอ ดูในงวดที่ผ่านมาให้7ดับ10บน สลากออก059 696สามารถดับ10บนผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติ ข้อมูลย้อนหลังดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด9งวดติดด้วยกัน สำหรับในงวดนี้สูตรของปาคอให้3ดับ10บนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูดับ10บนเท่านั้นสูตรที่3ซึ่งเป็นสูตรของใบดำ งวดที่ผ่านมาให้8ดับ10บนสามารถดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูตามสถิติข้อมูลย้อนหลัง9งวดที่ผ่านมา ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด8งวด และหลุดไป1งวด สำหรับในงวดนี้สูตรของใบดำบ้านนี้มีรัก ให้3ดับ10บนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาดูเลขดับหลัก10บนอีก1สูตร ซึ่งเป็นสูตรสุดท้ายเป็นสูตรที่4เป็นสูตรของรวงข้าวนะครับ งวดที่ผ่านมาให้7ดับ10บน9มาอยู่10บนสามารถดับผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลัง9งวดที่ผ่านมา ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด7งวด แต่ว่าหลุดไป2งวด สำหรับในงวดนี้สูตรรวงข้าว ให้9ดับ10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อย และเลขดับหลักสิบบน หน้านี้มาดูเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมด2สูตรด้วยกัน ดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป1งวดนะครับ หลุดที่สูตรที่2แต่ว่าอีก2งวดสามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้2งวดนะครับ งวดล่าสุดก็ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังจริงๆ21งวดที่ผ่านมาเพิ่งดับหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับคนนี้บ้านนี้มีรักให้เลขดับหลักหน่วยบน2ตัว6กับ8 6และ8ดับหน่วยบนเท่านั้น จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10หน่วยบน ไม่น่ามาใน2ตัวบน ซึ่งเป็นสูตรของนกน้อยบ้านนี้มีรักให้มา1ตัว ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านได้ทั้ง3งวดติด ในงวดล่าสุดให้3ดับที่หลัก10หน่วยบน สลากออก96สามารถดับผ่าน สำหรับคนนี้สูตรนกน้อย ให้0ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับไม่น่ามาใน2ตัวบน จากนั้นมาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับเป็นเลขดับเสียดายตัง ใน2ตัวบนเป็นเลขดับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับ ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม ดูใน3งวดที่ผ่านมาสามารถให้ดับชุด2ตัวบนตรงๆผ่านได้ทั้ง3งวดติด งวดล่าสุดก็สามารถดับผ่านได้ทุกชุดนะครับ สำหรับวันนี้บ้านนี้มีรักให้เลขดับ2ตัวบนตรงๆเลขดับเสียดายตัง23ชุด เลขดับยกตัวอย่างเช่น 05 09 12 17 จนถึงสุดท้าย 91 94 95 96 นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับเสียดายตังบน หน้านี้มาดูเลขดับเสียดายตังล่างกันนะครับ2ตัวล่างตรงๆเป็นเลขดับ2ตัวล่างตรงๆให้มาหลายชุด ดูใน3งวดที่ผ่านมาสามารถให้ดับชุด2ตัวล่างตรงๆผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ในงวดล่าสุดก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้ให้เลขดับ2ตัวล่างตรงๆดับเสียดายตังจำนวน18ชุด เลขดับก็จะมี16 25 29 32 34ไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้าย87 89 90 98 03 07นะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่5ของแอดบ้านนี้มีรักมีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ